สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ขอต้อนรับเข้าสู่ลุงเริญป้านึก family วันนี้อยู่บ้านสวนพะเยาครับ เจอหน้าลุงเริญกับป้านึกก็เหมือนเดิมครับ
มีแต่ของกิน
ของกินเยอะแยะ วันนี้ทำกับข้าว วันนี้จะโชว์เมนู ผัดขี้เมาหมูครับ ผัดขี้เมาหมู แล้วก็มีผักนึ่ง
เห็ดนึ่ง
เห็ดนึ่ง
น้ำพริกปลาห้า
น้ำพริกปลาฮาแล้วก็มีไก่ทอด หมูย่างจิ้มแจ่ว
แล้วก็หมูย่าง แจ่ว
ที่ทำเยอะๆอย่างนี้เพราะว่าลุงเริญก็จะห่อกลับไปกินเชียงใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวเราตามไปดูครับว่าวันนี้จะโชว์เมนู ผัดขี้เมาหมู เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนื้อหมูครับ พริก ชี้ฟ้าซอย กระชาย ใบมะกรูด มะเขือ
ต้นหอม
หอมยาวครับ อีสานเขาเรียกผักบัวอ่า แล้วก็นี่มีมะเขือ ใบโหระพา แล้วก็ตะไคร้ อ่า
เห็ด
เห็ดนี่จะนึ่งครับ ป้านึกใส่ด้วยใช่ไหม
ใส่ด้วย
อ๋อใส่เห็ด
อ๋อ เห็ดนี่จะเอานึ่งกับน้ำพริกปลาร้า
โอเค มะเขือเลือกวัสดุนี้ก็เก็บจากสวนป้านึกเท่าที่ได้นะครับเท่าที่มี อันนี้วันนี้จะใส่มะเขือนี้เข้าไปด้วย
เราจะหั่นหมูกันก่อน
ใบโหระพา โหระพาไปใส่ตู้เย็นก็จะช้ำๆหน่อย
หั่นหมูเขาจะเอาแบบบางๆเลยเจ้า
เมนูบ้านสวน วันนี้สามอย่าง ห่อไปกินเชียงใหม่ด้วย
ตอนนี้มันนอนทับอยู่ตัวเดียวมันจะตายแล้ว
มันหลับอยู่ตัวหนึ่งมันชอบหลับน่าจะตัวล่าสุด
เราจะแจ่โซดาไว้ สัก สามสี่นาทีเนี่ยเจ้า ให้หมูนุ่ม ระหว่างที่รอหมูเขาก็จะปาดตีนเห็ด เอาไปนึ่งเจ้า นึ่งนี่จะเหลือน้อยเดียวนะนี่นะ อย่างละนิดละหน่อยนะเจ้า มะเขือเราจะใช้หม้ออี้ก็พอละ
หิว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  ขี้เมา ขี้เมาหมูวันนี้ลุงเริญเป็นลูกมือนะครับ โอ้ จริงๆผัดขี้เมาเนี่ยเขามีตำนานนะเขาจะใส่ผักทุกอย่าง ตำนานก็คือคนขี้เมาทำกับข้าว แล้วก็ผักอะไรที่เหลือผักอะไรที่เก็บได้ก็ใส่เข้าไป กลายเป็นอาหาร ชั้นยอด กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีครับ ดูคลิปนี้จบก็ ไปทำกินตามป้านึกได้นะครับ
ปรุงน้ำมันหอย ไปก่อน นี่รสหวานน้อยๆ ผงปรุงรส เทพริกลงมา
อ่า ลุงเริญเสิร์ฟ
ใส่พริกแดงเดี๋ยวก่อนใส่ กระชายลงไป อันนี้ใส่ทีหลัง
โอเค
ใส่มะเขือตามลงไป เดี๋ยว
อ๋อต้องรอให้มะเขือสุก
รอให้มะเขือสุกแล้วก็ทุกอย่างลง
โอเค หอมแล้วครับหอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว
ใส่ต้นหอมยาวลงไป อ่าใบมะกรูด อ่าแล้วก็ใบโหระพา ใบเขาจะออกดำน้อยใส่ตู้เย็น ใบนี้เก็บยากนะ เอารับหน่อย
ใส่จานไหนนี่ จานนี้เนาะ
อืม มันก็กลายเป็นผัดขี้เมาแล้วเจ้าง่ายๆ
มามามาโอ้ ห่อไปกินเชียงใหม่ด้วย น้ำมาน้ำมา น้ำขลุกขลิกเนี่ยลุงเริญชอบน้ำขลุกขลิกโอเค เย้วันนี้ข้าวอะไรดีเนี่ย
โอเค
ทำอะไรกินอ่ะ
เดี๋ยว อันนี้เชฟมือทอดแต่ๆเลย มาเอาจานมาใส่
เรียบร้อยเรียบร้อยตั้งโต๊ะครับ ตั้งโต๊ะครับพี่น้อง ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะ โอ้ ไป ข้าวมา มาเด็กๆมากินข้าวด้วยกัน อ่าเมนูบ้านสวนเรียบร้อยแล้วครับ ผัดขี้เมา ผัดขี้เมาหมู คอหมูย่างจิ้มแจ่วปลาร้าครับ นี่ พริกห้าน้ำพริกปลาร้าปลานึก ไก่ทอด ผักนึ่ง แล้วก็ผักสดบ้านสวนครับ
ข้าวไปยัง
มามากินข้าวด้วยกันครับ อ้าว
เมนูนี้ก่อน
มา มากินข้าวด้วยกันครับ
ผัดขี้เมา
ลุงเลิน
เอา
ผักก่อนละคำแรก
อือหือ อนุญาตใจมือนะเจ้า
ข้อหมูย่างจิ้มแจ่วครับ เอา แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยไหม ปลาร้า
อืม ครับ จะกินข้าวเหนียวน้อยๆ กินผักเยอะ
ถ้าไม่เปรี้ยวใส่มะนาวลงไปอีกไหม
อืม พอแล้ว นัวนัวนัว
ลงน้ำพริกปลาร้าเจ้า เห็ดนางฟ้านึ่ง
พริกห้า อืม อร่อยพี่เจนอ่ะ อืม แซ่บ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  ขี้เมา อืม
จอยมีน้ำพริกคาบ่จ๊ะกะ เดี๋ยวผมปอไปกับหมู เดี๋ยวน้ำพริกปลาร้าไปเลยนะ
เรียกน้ำพริกเอ นรก ปลาตะบะ
น้ำพริกค่ะ
อืมพริกข่า
มันนั้นจำไว้กับจอย
ข้าวเหนียวไปหน่อยเนาะ
นานเกินละ
อืม
เนี่ยจอยชอบขนาดนั้น ลองดู
มันหมูผ่า อ๋ออุ่นนานไปหน่อย
เข้ามา
ห่อผักครับ โอ้น้ำจิ้มน้ำจิ้มป้านึกวันนี้ นัวมากเลยสุดยอด
อร่อยจอย ลำ ต้องกินกับผัก กับพริก
อืม เหมาะครับ ข้อหมูห่อผัก น้ำพริกน้ำพริกป้านึกนัวมากวันนี้ ปกติทำน้ำปลาเนาะ น้ำปลาโอเค กินให้พี่ให้น้องเบิ้งซ้ำนี่แหละครับ คลิปนี้ก็สิล่าไปก่อน ล่าไปกินข้าวต่อครับ
<laughs> นึกว่าลาแล้วพอแล้ว
อืม
<laughs> ลาแล้วกินต่อ
กับข้าวแซ่บครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ
ไม่นึกจะกินต่อสักกำ
ครับ คลิปนี้ลุงเริญป้านึก family ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ
ฝาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่นึกตุยนะเจ้า
ครับ ลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
บ๊ายบาย